อยู่ดีๆผมก็มีพี่สาวสุดเทพตอนที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ก็มาเริ่มอ่านกันเลยนะครับ รอบที่สอง เจ้านั้นได้แพ้ไปแล้ว ฟันไปเถอะ ปพลังนี้มันจะแข็งแกร่งจริงๆอะ รอบที่สาม ข้าเจอหนังสือเล่มนี้ในห้องของศิษย์พี่คนนี้ด้วยล่ะ ตายซะเจ้าโรคจิต <laughs> รอบที่สี่ เอ๊ะ ข้านึกว่าเจ้ากำลังสนุกกับผู้ชายคนนั้นอยู่ซะอีกนะเนี่ย วายแต๋วแตกเลยค่ะ อย่าเอาความลับของคนอื่นมาพูดสิยะเจ้าคนนิสัยไม่ดี อะอะไรกันน่ะ ไร้ยางอาย เจ้ามันจะไร้ยางอายที่สุด เจ้ามันขี้โกง เจ้ามันแย่ที่สุด พวกเจ้านี่เดียแต่พูดหรือไง เขาเรียกว่าคนฉลาดยังไงล่ะ มันถึงเวลาที่เจ้าจะต้องชดใช้แล้วเชียร์บุ เฮ้ย ข้ารอคำนี้มานานแล้วเพราะไม่มีคนพูดเลย ฟุบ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 อืม ไพ่มาจากไหนเยอะแยะวะ ยันดิ นะนี่มันเอ่อหนานี่ ตูม ระเบิดนะครับ ผู้ชนะรอบที่ห้าเชียร์บู เฮ้ย เป็นไงคุณหล่อ ไปต่อตอนต่อไปกันเลย พี่เชียร์บูเก่งที่สุดเลย ไม่ไม่คิดเลยว่าเราจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ หวังว่าเฉอเว่ยคงไม่ใจดีกับมันไปนะ นน่ากลัวเกินไปแล้วขข้าขอยอมแพ้ กลุ่มที่สอง ไหนใครบอกว่าจะจัดการกับฉันนะ ฮะ ใคร ไม่กล้าสบตา ทำไมปีนี้เธอถึงเข้าร่วมการประลอง ถามมาเหมือนข้ารู้ทุกอย่างนั่นแหละ นี่ แล้วไหนๆจะมีเรื่องที่เธอมีอาการบาดเจ็บอีกอะ ข้าเองก็งงเหมือนกัน เธอยังดูแข็งแรงปกติดูไม่ใช่เหรอ ไม่หรอก เธออาจจะบาดเจ็บจริงๆ แต่ว่าเธอได้แข็งแกร่งเกินไปต่างหากเล่า พวกเจ้าทุกคนกำลังสงสัยว่าข้าอยู่ระดับไหนสินะ ตุ้มโชว์พลังเลยนะครับ เออหนานี่ เธออยู่ระดับสูงกว่าเราอีกอย่างนั้นเหรอ กลุ่มที่สองผู้ชนะเลิศชื่อเว่ย ยินดีด้วยครับ ตอนนี้ข้ารู้สึกกลัวพี่หญิงมากกว่าเดิมซะอีกอะ สรุปแล้วพี่สาวปิดบังพลังของตัวเองมาตลอดเลยสินะครับ ก็เหมือนเป็นความลับอย่างหนึ่งของพี่นะนะ แต่พี่จะไม่เปิดเผยความลับของพี่เร็วไปหน่อยหรอครับ ไม่ต้องห่วง พี่ยังเหลือไพ่ลับอีกตั้งสองอย่าง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีครับ แต่ อาการของพี่มันกำเริบอีกแล้วนะครับ ไปต่อต่อไปเลยนะครับ ที่นั่งของประมุข <laughs> เสียใจ ลูกศิษย์ของเราไปอยู่ขั้นจักรพรรดิแล้ว แต่เรายังติดอยู่ขั้นบาทอยู่เลยล่ะ น่าเศร้าจริงๆ เออ ข้ามีวิธีช่วยเจ้านะ ไม่ต้องเศร้าไปหรอก ข้าไม่อยากจะคุยกับพวกอายุเกือบสี่ร้อยหรอกนะ อายุสามร้อยเจ็ดสิบปีแต่หน้าโคตรหนุ่ม อายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีแต่หน้าโคตรแก่ ไม่ต้องลองนะ ไม่ต้องลองนะ โอ้โอ้มาให้ข้าก่อนหน่อยเร็ว ข้าก็อยากจะหน้าอ่อนไปเหมือนกับเจ้านะ เฮ้ย จะทำอะไรก็ให้เกียรติสถาบันหน่อยได้ไหม จีหยาน ชินหยางเจ้าไม่ต้องมาพูดหรอก เจ้าอายุเกือบสามร้อยปีแล้ว แต่ก็ยังบริสุทธิ์อยู่ไม่ต้องมาพูดจี อะไอ้แก่นี่ ไอ้แก่ แกคงอยากตายมากสินะ เออ <laughs> ทั้งคู่ใจเย็นก่อนนะ เจ้าก็เห็นใจเขาหน่อย เขาติดอยู่ขั้นปลายมาเป็นร้อยปีแล้ว ก็ยังไม่สามารถเข้าขั้นจักรพรรดิได้เลย อาจารย์ช่างน่าสงสาร อาจารย์ท่านมี อาจารย์เขามีอดีตที่น่าเศร้าขนาดนี้เลยงั้นหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่พี่สาวดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เลยนะครับ ยินดีด้วยนะคะ พี่เชียร์บูที่เข้ารอบรองชนะเลิศ ขอบคุณสำหรับกองเชียร์นะไปยี่ พี่เจ้าที่หนึ่งมาให้ได้เลย เจ้าอยากได้รางวัลงั้นเหรอ เสื้อตัวนี้มันสวยจริงๆ ใช่แล้วเพื่อตัวผมเองแล้วก็ไปยี่ น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหม ผมก็คิดว่าพี่สาวใส่แล้ว ก็จะน่ารักเหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมจะชนะให้ได้เลย แต่ว่า คู่ต่อสู้รอบต่อไปคือพี่นะเชียบู และพี่ก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าได้รางวัลไปหรอกนะ ไปต่อต่อต่อไปเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะเกิดปัญหาซะแล้วสิ ดูเหมือนว่าเราจะจับคู่ผิดสินะเนี่ย กลุ่มที่สาม เจ้าได้ยอมแพ้ไปซะเถอะข้าไม่อยากจะทำร้ายผู้หญิงหรอกนะ <laughs> ตูมขอโทษเลยนะครับ skill เนี่ยไปอัพมาจากไหนเนี่ย กลุ่มที่สามผู้ชนะชื่อหยาน เธอเป็นใครกันอะเธอแข็งแกร่งมากจริงๆ ปีนี้เป็นแต่คนแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยอะโอ้โหมันโคตรเทพ และคู่ต่อสู้คนต่อไปของจือหยานก็คือ เรา เราเอาชนะเธอไม่ได้ ไม่นะ ประท้วงท่านเจ้าสำนักเธอแข็งแกร่งเกินไปค่ะ นั่นไง มันผิดพลาดจริงๆด้วย เชียบู เฉอเว่ย จื้อหยาน ฝังอยู่ อืม ถ้าเชียบูกับจือหยานเข้ารอบชิงชนะเลิศได้แพ้ก็สำเร็จ แต่ว่า เฉอเว่ย เธอจะทำลายแผนของข้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ทั้งสองคู่ เตรียมตัวต่อสู้ในรอบต่อไป สู้กับข้าไม่ต้องออมมือหรอกนะ <laughs> ผมอยากให้ท่านออมมือให้ผมมากกว่านะ นี่คือรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดไปติดประกาศไว้ให้ดี นะ เข้าใจแล้วครับ ปัก <laughs> และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมคู่ของการแข่งขันมันไม่เป็นไปตามที่ท่านเจ้าสำนักคิดไว้ เชียบูฉือเว่ย จื้อหยาน ฝางยู ข้าทำตามที่เจ้าบอก แล้วข้าสามารถปรับเปลี่ยนรายชื่อของการแข่งขันได้แล้ว มันเป็นไปตามที่เจ้าบอกจริงๆ ทำไมกูอ่านเหี้ยจังวะตอนนี้ โดนบังคับให้ทำตามนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ยังอยากจะฆ่าเชียบูอยู่ดีสินะ แต่น่าจะให้ตายตายไปซะก็ดี เอ๊ะ ทำไมเจ้าหงุดหงิดจังเลยอะ นี่ดูนี่สิ รอบต่อไปก็พยายามเข้านะคะ พี่จะพยายามให้เต็มที่เลยจ้ะ เฮ้ย เจ้าพูดถูกน่าจะให้ตายไปก็ดี เออ นั่นแหละ ผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ตอนที่แบบ เออ คือแบบผมลองอ่านดูแบบไม่ได้อัดคลิปก็ไหลลื่นไหลลื่นสบายๆนะครับ แต่พอมาอัดคลิปจริงๆก็มาติดขัดนะครับ สงสัยผมออกเสียงเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเกี่ยวมั้ง ในรอบรองชนะเลิศ เออตายแน่ เออโอ้ยโอ้ยเพี้ยโอ้ยพี่ พี่โกรธอะไรผมเปล่าเนี่ย ไม่ตอบแบบนี้โกรธจริงๆด้วยสินะ ไม่ได้โกรธสักหน่อย <coughs> เสียไปไรช่างมันเถอะ ข้าอยากทำแบบนั้นบ้างจัง ผมไม่รู้หรอกนะ <coughs> เอาใหม่ เสียงมันไม่เข้านะครับผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่โกรธอะไรผมมาแต่ว่า ผมจะต้องชนะให้ได้เลย ต้องโดฟยาซะหน่อยแล้ว ซุปเปอร์ไซย่าบูเย้ไม่คือแบบ ถ้าตอนกลางวันผมว่าน่าจะตะโกนได้ครับ แต่ตอนนี้ผมอัดตอนคืนนะครับอ่ะนี่ดูซะ พี่บังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เองนะ ว้าวน้ำมันซุปเปอร์ไซย่าบูในตำนานนี่นะ พี่เชียร์บูเท่สุดๆไปเลย แค่เพิ่มพลังมานิดหน่อยก็คิดว่าจะสู้ไม่ได้แล้ว เออ นั่นแหละ แค่เพิ่มพลังมานิดหน่อยคิดว่าจะสู้พี่ได้งั้นเหรอ ก็จริงอย่างที่พี่พูดแหละนะครับ แต่ว่า หรือว่าใช่แล้ว ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่สาวก็ตกใจไปเหมือนกัน ตลอดหกเดือนที่ผ่านมา ผมขโมยชุดชั้นในพี่สาวไปสิบหกชุดแล้ว ถ้าพี่ไม่ยอมแพ้ ผมจะเอาชุดชั้นในของพี่ไปแจกให้หมดเลย เขา เขาเจี๊ย แจกชุดชั้นใน ข้าเองก็อยากจะได้เหมือนกันนะ เฮ้ย เอาไว้ดม เอ้ยโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย ไม่กูเนี่ย ไอ้สัส โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ ถ้าติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ผมใช้เสียงไปจนหมดแล้วนะครับ ก็ เอิ่ม อัดมากี่นาทีก็ไม่รู้เลยนะ <sighs> แล้วก็ตะโกนด้วยก็มีเจ็บคอนิดนึง ก็ช่างผมมาเถอะนะ